รีวิวแฟลชไดรฟ์ประกอบหนังสือรวมโน้ตพิณ 23 ลายชุดที่ 14 นะครับผมในแฟลชไดรฟ์ที่ผมอาจจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น แฟลชไดรฟ์นะครับ ความจุอยู่ที่ 64 จิกนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมแฟลชไดรฟ์ที่ผมจะส่งให้นะครับผมก็เป็น ตั้งชื่อว่า 14 นะครับผม นะครับ ความจุที่ใช้ไปนะครับก็ใช้ไป 50 จิกนะครับผมก็ว่างอยู่ 7 จิกนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูเลยนะครับผม นะครับเปิดเข้าไปดูก็จะเจอโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ โฟลเดอร์ที่มันขาวๆแบบนี้นะครับ คือผมก๊อปจากเครื่อง Mac นะครับแล้วทีนี้มาเปิดในเครื่อง PC นะครับมันก็จะ เป็นไฟล์แบบนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับผมไฟล์นี้เราคลิกไฟล์ที่เป็นไฟล์โฟลเดอร์นี้นะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะเห็นไฟล์ขาวๆไฟล์ขาวๆแบบนี้ก็ ไม่ต้องสนใจนะครับมันเป็น ของ Mac นะครับ เป็นภาพย่อของ Mac นะครับ เห็นว่ามัน ความละเอียดนิดเดียวนะครับอาจจะลบออกก็ได้นะครับหรือไม่ลบก็ได้นะครับ ก็จะเจอ คลิปนะครับผมอย่างเช่น หน้าที่ 16 นะครับในหนังสือนี้บอกว่าเป็นแบบฝึกกรอปิกนะครับผม เดี๋ยวเราก็ลองเปิดแบบฝึกกรอปิกดูนะครับ นะครับผม แบบ นี่ก็เป็นแบบฝึกกรอปิกนะครับ ก็ นะครับ ไฟล์ก็จะมีความละเอียดนะครับความละเอียดของไฟล์นะครับก็จะอยู่ที่ นะครับ อยู่ที่1920 คูณ 1080 นะครับก็เป็นขนาด Full HD นะครับผม คือขนาดไฟล์ที่ชัดมากๆเลยนะครับผม อย่างเช่น 14 นะครับก็เป็น แบบฝึกนะครับแบบฝึกเล่นพิณนะครับผม ก่อนเล่นพิณต้องรู้สิ่งนี้นะครับอยู่หน้า 1 เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมี ซาวซ้อมพิเศษให้ด้วยนะครับซาวซ้อมพิเศษตรงนี้นะครับ ก็จะนะครับไอไฟล์ที่เป็นไฟล์ขนาดเล็กๆ4กิโลไบต์อย่างนี้นะครับเราก็ไม่ต้องคลิกนะครับอาจจะลบออกเลยก็ได้นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวเราลองมา ฟัง ซาวซ้อมลายภูไทยนะครับผม นะครับ เปิดด้วยนี้นะครับปุ๊บ เปิดด้วย MP3 Player นะครับ นะครับก็จะเป็นซาวแบบนี้นะครับผม ก็เป็นซาวแถมนะครับ ความยาวก็30นาทีนะครับผมตรงนี้นะฮะ30นาที นะครับก็มีซาวภูไทย2แบบนะครับความเร็ว90กับความเร็ว110นะครับก็มีซาวลำเพลินให้อีก5แบบนะครับผม เดี๋ยวฟังซาวลำเพลินความเร็วสัก100ดูนะครับผม นะครับความเร็ว100นะครับคีย์ A minor นะครับผม ก็ไว้ฝึกในลายแห่ลายต่างๆนะครับกับ ประกอบกับหนังสือรวมโน้ตพิณเล่มนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวกลับไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะ เจอไฟล์หนังสือนะครับ ไฟล์หนังสือ นะครับก็ให้เปิดดูตรงที่มันมีความจำเยอะๆอย่างนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ อาจจะเปิดด้วย นะครับเปิดด้วยนี่ก็ได้ครับ Microsoft Edge ก็ได้นะครับปึ๊บ นะครับก็จะเจอ ไฟล์หนังสือแบบนี้นะครับผม นะครับ นะครับก็มีการ แบบนี้ให้นะครับผม เป็นไฟล์โน้ตตาราง8ช่องให้นะครับก็เหมือนกันกับหนังสือเลยนะครับผมก็ สามารถที่จะคลิกนะครับ คลิกในไฟล์ได้เลยนะครับก็จะขึ้นเป็นรูปมือแบบนี้นะครับอย่างเช่นผมอยากจะดูตัวอย่างการเล่นของกุหลาบเวียงพิงนะครับ จะดูในแฟลชไดรฟ์ก็ได้หรือว่า จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับถ้าเชื่อมอินเทอร์เน็ตก็จะเด้งไปที่ YouTube อย่างนี้นะครับเห็นนะครับก็จะเห็น YouTube ที่ผมเล่นนะครับผม
ใครบอกว่าน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ
นะครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ขอข้ามโฆษณาไปเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟล์โน้ตนะครับผมไฟล์โน้ตก็แถมให้ในแฟลชไดรฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ต่างๆนะครับอย่างเช่น30นะครับก็คือ30ลายแห่เบื้องต้นแบบที่1นะครับ30ก็คือ อยู่หน้าที่30อย่างนี้นะครับผมหน้าที่30หน้าที่30ของอันนี้นะฮะ นะครับหน้าที่30ของเล่มนี้ก็คือเป็นลายแห่เบื้องต้นนะครับผม ก็จะมีตัวอย่างการเล่นคลิปสอนซาวซ้อมเหมือนเดิมนะครับผม นะครับขนาดไฟล์ 4K แบบนี้นะครับเราอาจจะลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับหรือจะ ไม่ลบก็ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวลอง ฟังลายแห่เบื้องต้นความเร็วสัก110ดูนะครับผม นะครับ เปิดด้วยอันนี้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับแฟลชไดรฟ์ประกอบหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับ23 ลายจากง่ายไปยากชุดที่14นะครับผมก็สำหรับหนังสือนะครับราคา500 บาทนะครับแฟลชไดรฟ์ราคา300 บาทนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับหรือคลิกลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ